ทาดา กล่องจุ่ม พวงกุญแจ Powerpuff Girl จ้า ราคาแรงซึ่งสระอึ้งสุดๆ
Resale มาเท่าไหร่คันแม่ กี่หลัก
แพง เอาเป็นว่า ตกตัวมัน 2,000 อ่ะ
<gasps>
จริงๆ เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะไหนๆเราก็ใช้อยู่แล้วเราก็ต้อง ของมันต้องมีเราก็ต้องมีก่อนใคร
คือจะเล่าให้ฟังนางไม่ยอมแกะสักทีได้มาหลายวันแล้วแต่เราอยากเห็นของจริงอ่ะ โอ้ยตื่นเต้นนั้นเนี่ย
เห็นแล้วอ่ะ
อยากเห็นแบบ
อันนี้คือตัวที่คิวจะได้แน่ๆ
feel bubble หรอ พี่บุ๋มจะตบปาก
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
หนูไม่ชอบ Buttercup
แต่น่ารักมาก
ขอจับนะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่แย่
น่ะตัวที่แย่ที่สุดกลายเป็นยังน่ารักอยู่แสดงว่า อุ้ย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
คนลุกอันนี้เขาทำถึง
เออทำถึง
อันนี้ทำถึง
อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงๆน่ารักไปละ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยอยากได้ยกบล็อกอ่ะ
ต้องยกบล็อกแล้ว
แต่ตอนนี้มันเป็นหมื่นนะมันแพงเกินอ่ะ
คือต้องยกบล็อกเดี๋ยวมาดูกันไม่เห็นการ แทนแทนแทนเห็นแล้ว
อุ๊ย บับเบิ้
ไหนแล้วมันทำไงอ่ะมันก่อกันยังไง
ล โอ้ยพี่บุ๋มให้มาหัวเนาะ น่ารักมาก Bubble Bunny Bubble หน่อยขอดู Bunny Bubble หน่อย โอ้
โอ๊ย
ยน่ารักอ่ะ
ทำไมปากไปอย่างเงี้ย
โอ้โห Bunny Bubble โอ้ยน่ารักมากไป
คือน่ารักเกิน
โอ้โหทำถึงจริง
อันนี้ทำถึง
อันนี้น่ารักจริง
เลยนะ
พี่บุ๋มเขาบอกว่าตรงนี้เอามาเช็ดหน้าจอโทรศัพท์ได้ด้วยนะ
หรอ ตัวต่อไปค่ะ เราเห็นแล้ว
แกะซองดิสิ เอาอย่าเห็นการ์ดสิ
มันเห็นสีชมพูอ่ะโอ๊ย
โอ้ย Bunny Blossom
โอ้ยงานดี
โอ้น่ารักอ่ะ งานดีกว่ามาคาลอง
งานดีมาก
โอ้ยน่ารักอ่ะโอ้โห เมื่อวานกดได้จากป๊อปบาร์หนึ่งจุ่ม
อุ้ย
โอ้ย ไม่เอาดีๆพี่บุ๋มหยิบ3ตัวคือ bunny หมดเลยนะอ๋อไม่ใช่ตัวสุดท้ายไม่ใช่ bunny ถ้ามี secret อะร้องไห้
ร้องไห้
เพราะว่า secret ไม่น่ารัก
เอา
แต่ก็เอาไปขายได้
ไม่ติดฉันเห็นอีกแล้วอ่ะมันสีชมพูอ่ะ
เห็นได้ไงอะ
มันเห็นผ่านทะลุว้าย
<laughs>
ซื้อ secret ดีกว่า
ให้มันครบเหรอ แต่มันก็ราคาแรงมากเลยนะ ไม่ต้องซื้อหรอกเพราะว่าเราได้เชื่อดิ ไหนลองแบบไม่เห็นบ้างสิ
การ์ดกระเด็นออกมาขนาดนี้
อันนี้บอสซัมธรรมดา
การ์ดกระเด็นออกมาโอ้ย ทำไมปากมันแปลกๆวะ
ทำไมอันนี้น้องดูเยินอ่ะ
ทำไมปากไม่น่ารัก
อันนี้
ฉันว่าปาก ลูกรักคิวไม่น่ารักสุดเลย
อันนี้ดูน้องมอมอ่ะ
และกล่องสุดท้าย
เอาแล้วไม่ปากเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ใช่น้องเขียวกระต่ายก็จะเป็น secret
อ่ะเอาแบบลุ้นๆบ้างสิแม่
เห็นแล้วอ่ะ
สีเขียวเหรอ โอเคจบ อันนี้อ่ะบันนี่ถ้าเป็นบันนี่อันนี้ได้อยู่
เป็นอันนี้ก็ได้ฉันจะบอกให้ว่าเนี่ยดูแย่สุดดูปาก
เอาจริงอะแก
ถ้ายอมถ้าถามความจริงนะ
บับเบิ้ลทำไมต้องปากเป็นไรอ่ะ
ปากเป็นไร
กินเผ็ดหรอเบอร์หมุสบา
อืม
อ๋อเออจริงทำไมอ๋อทำไมทำปากแบบนี้ทำไมทำกับบับเบิ้ลแบบนี้อ่ะ เอาจริงๆ
ไม่ได้เล่นนานละขออนุญาตเลย 1,400 คน
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ไหนต้องดูอันนี้
โอ้ของจริงน่ารักมากจะบ้า แต่แกไม่ต้องอยากได้กันมากหรอกฉันว่ามาลาบูบูนั่นแหละดีที่สุดละเดี๋ยวคู่แข่งกดเยอะ ท้าดาว
น่ารัก
ลองเหวี่ยงแรงๆนี้มันหลุดปะ
รักน้อง
รักน้องจริงวิ MagSafe ก็คือไม่ได้ดูดแรงขนาดนั้น
น่ารักจังเลย
เราลองเอามาเช็ดหน้าจอโทรศัพท์ดิมันเช็ดได้จริงปะแบบหนึ่ง
เลยอ่ะ
ใช่เขาบอกว่ามันทำได้ไหน test อ่ะแล้วพี่บุ๋มเช็ดไปแล้วอ่ะ
อันนี้นี่ไงมันเลอะอยู่แล้ว
อ่ะรอยนิ้วมือ อ่ะดีๆนะคะโลดอ่ะเห็นไหมล่ะ เป็นที่เช็ดเขาอ๋อนี่เผื่อใครไม่รู้นะ เลิศ น่ารักมาก ถูกต้อง
น่ารักเกินอ่ะ